พร้อมประกันภัยชั้น 1 1 ปีนะคะพร้อมวัวนะคะวัว 1 ตัวนะมูลค่า 20,000 บาทนะคะ สวัสดีค่ะพบกับสปายที่ศูนย์รวมรถยนต์มือสองอาระยะยนตรกิจสำนักงานใหญ่บ้านเพกนะวันนี้สปายมีรถนะมารีวิวนะสำหรับสายซิ่งสายบรรทุกนะให้ลูกค้าแฟนเพจได้ชมนะเป็นรถ Toyota Revo นะ Single Cab ทั้ง2คันเลยนะคู่แฝดนะวันนี้มารีวิวนะมาดูคันนี้ก่อนนะในส่วนของคันแรกตรงนี้นะฮะเป็น Toyota Hilux Revo นะ Single Cab 2.4J นะฮะปี 2019 นะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้าก่อนนะข้างหน้านะจะเป็นกระจังหน้านะสีดำนะตัดกับตัวรถนะฮะตรงนี้ไฟจะเป็นไฟฮาโลเจนนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างนะด้านข้างมีไฟเลี้ยวนะไฟเลี้ยวติดกับตัวรถนะพร้อมกับคำว่าไฮลักนะ แล้วกระจกนะเป็นกระจก สีดำนะ แล้วมีกันสาดให้ด้วยนะฮะ มือเปิดนะเป็นสีดำนะตัดกับตัวรถนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังและคอกนะคอกเป็นคอก9ชั้นนะฮะสูงมากนะพร้อมบรรทุกนะพร้อมขนทุกอย่างนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้นะฮะมันยางได้หมดนะฮะ ตรงนี้จะมีไฟเบรกนะไฟเบรกดวงที่3นะฮะ กระบะกว้างขวางนะข้างล่างมาพร้อมกับแหนบนะเสริมแหนบมาแล้วนะ ประมาณ5ชั้นนะฮะ แหนบ5ตัวนะเดี๋ยวเรามาดูคันที่2นะคันที่2เป็น Toyota Hilux Revo Single Cab 2.8 J Plus นะฮะปี 2020 นะฮะพร้อมคอกพร้อมบรรทุกนะฮะพร้อมเพลาลอยนะพร้อมแหนบมาแล้วเรียบร้อยนะฮะมีโช้คนะฮะ หนักเท่าไหร่ไม่กลัวนะกลัวไม่หนักนะฮะมาดูในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะฮะล้อ เป็นล้อนะล้อกระทะผ่าบรรทุกเรียบร้อยนะฮะ คอกตัวนี้จะ10ชั้นนะฮะ10ชั้น เข้าไปดูข้างในนะฮะข้างในนะคำ โตโยต้านะ ส่วนมากจะมีสีดำนะคอนโซลจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะฮะ รถโตโยต้ารีโวนะฮะปี 2020 คันนี้นะฮะเลขไมล์วิ่งแค่ 30,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะฮะแล้วพร้อมกับ ระบบไฟฟ้านะรอบคันเลยนะ แน่นอนนะเครื่อง 2008 นะเขาก็มีสัญลักษณ์บอกอยู่แล้วว่า 2008 นะติดข้างตัวรถพร้อมกับคำว่าไฮลักนะไฟเลี้ยวตรงนี้จะเป็นโครเมียมนะมีไฟเลี้ยวติดขอบกระจกนะ มาดูในห้องเครื่องนะคะ เครื่อง แน่นอนนะฮะรถคันนี้ Toyota Revo Single Cab นะฮะ 2.8 J Plus นะฮะปี 2020 นะฮะ สะอาดมาก มาพร้อมเบรก ABS นะฮะความปลอดภัยตรงนี้นะฮะ ดูรอยน็อตนะน็อตยังไม่เคยขยับนะฮะแผ่นเพจยังเดิมๆอยู่นะฮะ เดี๋ยวเรามาสรุปนะสรุปค่าตัวคันนี้นะฮะ Toyota Hilux Revo Single Cab 2.8 J Plus ปี 2020 นะคะราคาค่าตัวอยู่ที่ 570,000 บาทนะ 570,000 บาทนะแน่นอนนะอาระยะยนตกิจนะซื้อรถช่วงนี้นะโปรโมชั่นซื้อรถแถมวัวมูลค่า 20,000 บาทนะ1ตัว 20,000 บาท พร้อมประกันภัยชั้น 1 นาน 1 ปีนะคะพร้อมคอกพร้อมแหนบพร้อมกระทะบรรทุกทุกอย่างนะคันนี้จบนะคะคันนี้จบเดี๋ยวเรามาชมคันนี้ทีนี้นะคันนี้นะค่าตัวอยู่ที่ 505,000 บาทนะ 505,000 บาท พร้อมประกันภัยชั้น 1 1 ปีนะคะ พร้อมวัวนะคะวัว 1 ตัวนะมูลค่า 20,000 บาทนะคะ ประกันภัยหลังการขายนะคะหลังการขายนาน 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรทั้ง 2 คันเลยนะซื้อรถวันนี้แถมวัว 1 ตัวนะ สำหรับนะสายบรรทุกนะสายขนนะที่อยากจะขนนะขนผักขนผลไม้ลงใต้ขึ้นเหนือนะอยาก ติดต่อนะหรืออยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับคันนี้นะคะหรือคันนี้นะสามารถโทรหาสปายได้นะเป็นเบอร์ 083025 นะ0977 นะคะหรือจะเป็นคันอื่นนะคะปีแคปหรือเปล่ามี4ประตูไหมปาเจโร่ฟอร์จูเนอร์นะคะอยากจะสอบถามคันอื่นๆนะเกี่ยวกับอาชีพนะอาชีพเกษตรกรออกได้ไหมนะอาชีพค้าพ่อค้าแม่ขายนะราชการนักวิสาหกิจทุกอย่างนะคะอาชีพก่อสร้างไม่มีหน้างานหรืออะไรนะอยากสอบถามเกี่ยวกับ การออกรถนะคะโทรมาปรึกษาได้นะคะที่เบอร์สปายเบอร์ด้านล่างนะคะวันนี้สปายมีคลิปสั้นๆนะฝาก ให้ลูกค้าแฟนเพจรถยนต์มือสองอารยะยนตกิจได้ชมเพียงแค่นี้นะคลิปหน้าจะเป็นคันไหนเดี๋ยวสปายมา ลงให้เรื่อยๆนะสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ